สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแบงก์ชาติแนะรัฐกู้เพิ่มหนึ่งล้านล้านดัน จี ดี พี วันที่สี่วันที่ยี่สิบสิงหาคมนางสาวชยาวดีชัยอนันต์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจมหภาคธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่าปัญหาของเศรษฐกิจไทยในขณะนี้คือหลุมรายได้จากรายได้ครัวเรือนที่หายไปค่อนข้างมากโดยประเมินว่าในช่วงสามปี สองห้าหกสามถึงสองห้าหกห้า รายได้ครัวเรือนจะหายไปกว่า สองจุดหก ล้านล้านบาทจากปี สองห้าหกสาม ที่หายไปกว่า แปดแสนล้านบาทและปี หกสี่ อีก หนึ่ง ล้านล้านบาทและปี สองห้าหกห้า ที่คาดว่าจะเพิ่มอีกขณะที่ตลาดแรงงานของประเทศไทยยังคงเปราะบางและได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องโดยกลุ่มผู้ว่างงานและเสมือนผู้ว่างงานเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากช่วงก่อนโควิดกว่า หนึ่ง ล้านคนและที่น่าจับตามองคือกลุ่มผู้ว่างงานระยะยาวหรือผู้ที่ไม่มีงานทำเกินหนึ่งปีที่ปรับตัวสูงขึ้นกว่าช่วงก่อนเกิดถึงสามเท่าสะท้อนถึงทักษะของแรงงานที่หายไปและความยากลำบากของแรงงานในกลุ่มดังกล่าวที่จะกลับมาหางานทำเมื่อเศรษฐกิจฟื้นตัวดีขึ้นซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจในระยะยาวต่อไปต้องเจอกับปัญหาแรงงานหาได้ยากขึ้นขณะที่ผู้ว่างงานที่ไม่เคยทำงานมาก่อนหรือนักศึกษาจบใหม่ที่เพิ่มขึ้นจำนวนมากปัญหาเหล่านี้สะท้อนความเปราะบางอย่างมากของตลาดแรงงานไทยด้านนายศักภพพันยานุกุลผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่าต้องยอมรับว่าการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในปีนี้ จี ดี พี และปีก่อนหน้านี้ยังเติบโตได้ต่ำกว่าศักยภาพค่อนข้างเยอะส่วนหนึ่งคงเป็นผลกระทบมาจากโควิดดังนั้นแนวทางในการช่วยกันประคับประคองให้เศรษฐกิจยังสามารถเดินหน้าต่อไปได้มองว่าภาครัฐจำเป็นต้องเร่งอัดฉีดเม็ดเงินเข้าระบบโดยอาจจะผ่านการกู้เงินเพิ่มอีกหนึ่งล้านล้านบาทโดยธนาคารแห่งประเทศไทยมีการทำแบบจำลองกรณีรัฐบาลมีการกู้เงินเพิ่มเติมเพื่อประคองเศรษฐกิจพบว่าหากรัฐบาลมีการกู้เงินเพิ่มและเร่งอัดฉีดเม็ดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจในช่วง สองถึงสาม ปีนี้จะช่วยให้ จี ดี พี ของไทยเฉลี่ย ห้า ปีข้างหน้าสามารถขยายตัวได้ที่ระดับ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่หากรัฐบาลไม่มีการกู้เงินเพิ่มเติมไม่มีการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจภาพการขยายตัวของ จี ดี พี ในช่วง ห้า ปีข้างหน้าก็จะเติบโตได้ไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ หากรัฐบาลมีการกู้เงินเพิ่มอีก หนึ่ง ล้านล้านบาทจะทำให้มีความเสี่ยงที่หนี้สาธารณะจะปรับสูงขึ้นแต่ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สามถึงสี่ ปีข้างหน้าแต่ในระยะกลางและระยะยาวรัฐบาลต้องเตรียมความพร้อมเรื่องการลดภาระการรัดเข็มขัดผ่านการปฏิรูปรายได้การจัดเก็บภาษีการเพิ่มฐานภาษีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการขยายฐานภาษีโดยมองว่าการที่เศรษฐกิจดีจะทำให้เราปฏิรูปเรื่องภาษีได้ง่ายขึ้นเช่นการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มในช่วงที่เศรษฐกิจดีย่อมทำได้ง่ายกว่าดังนั้นหากรัฐบาลใส่เงินได้เร็วก็จะทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวเร็วถือเป็นการช่วยลดความเสี่ยงของฐานะการคลังในระยะยาวด้วยนายศักภพกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ